ห้วย
ตาจะไปนาห้วยเมื่อเช้าตาไปนาโคกมาเหรอ
นาดง
เช้าขึ้นดง ไปไล่ดง
อ่า
หนูเคยไปตัวหนึ่งแล้ว
เออหนูเคยไปตอนหนึ่งแล้วอ่ะหนูเคยไปแล้วเหรอคะ หนูจะไปอีกไหม
กันไป
นาดำดำพี่น้องท่านนอนหลับ
ใส่คือว่าก่อยได้ใจก็คือบ่มี
กิน นอนหัวตะตื่นเบิ่งตาเนี่ยเบิ่งนะ
บ่มีได้เก้าสองมีสองเก้าดิ
เบิ่งนะเบิ่งตา
นี่มันมีมาบอกเถอะ เจ้าตาว่าเรียน อันจะพับไปบ่
เดี๋ยวอยากดูโทรศัพท์ค่ะ
อันภาพไว้เป็นวันที่
ดูสับอุ้ยหนูหนูหนูเพิ่งตื่นไงลูกหนูอย่าเพิ่งดู
ไม่ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีคุณพัชรินค่ะ สวัสดีคุณกิฟต์ค่ะสวัสด
ฉันจะขอไปีด้วยไหมคะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะลูก
อะไรลอยไปหน่อไม้
ฉัน
ค่
ตลอด
ฉันคะ
ะ ค่ะ
ฉันจะขอ
ไอ้จะไปเก็บมะขามช่วย
ค่ะ
ขอที่หนูได้ไหม
ยาย
อะอะไรนะลูก
ขอไปที่หนูได้ไหม
ไปกินกาแฟก่อนยายไม่ได้กินกาแฟเมื่อเช้า
ได้ค่ะ อะไรนะลูกอะไรเข้าจมูกลูก
ผู้ใดล่ะซื้อสี่แปดหนึ่งก็ซื้อยังบ่ซื้อสองตัว
พี่จัง
ขี้ดังโอ้อะไรเข้าจมูกหนูขี้ดังฟัง โอ้ ก้อนใหญ่ขนาดอ๋อไม่ใช่ ขนมเหรอคะ
นะก่อนนะคะเอ้า
มันมามันมาถึงจังหวัดกัน
นาก่อนแล้ว
โอ้โห
กำลังใจตาไปนา กำลังใจตาไปนาแล้ว สวัสดียามเย็นค่ะสวัสดีคุณ คนสวัสดีจ้าคนสวยจ้า
พี่เจน นี่นางพูดอะไรอ่ะ
คุณเต็มฮะอะไรนะคะ
นี่นางพูดอะไรอ่ะ
ยายนางพูดอะไรยายนาง
อ๋อยายชวนยายทวดไปเก็บมะขาม ตาผลสอยมะขามไว้แล้ว
พี่เจน
เขาไม่ได้สอยหรอกเขาสั่น
พี่เจนคะพี่เจนคะ
เขาต่อยเขาต่อย
พี่เจนคะ
ขา
ต่อยมะขาม
พี่เจน ไอ้ช่วยเป็นอะไรอ่ะ
อะไรนะลูก
ไอ้ช่วยเป็นอะไรอ่ะ
ยายทวดเหรอ
ไอ้ช่วย
ยายทวดตากแดด ยายทวดบอกยายทวดเข่าโฮมแน่
ของคุณแม่
อืมยายทวด
ไอ้ช่วย
เข่าโฮมแน่
ของคุณแม
มั่นฮ้อนแดด
มันหอนแล
มัน้สิเป็นไข้
ว มันไม่จะเป็นใคร
เราเหรอ
มันสิเป็นหนาว
มันไม่เป็นหนาว
มันสิยาก
ไม่เสีย
เฝ้าเข้ามา
อยากออกมา
อีหล่ะจูบจูบอีหล่ะนอนหัวตื่นติลูก อีหล่ะเว้าไทยเป็นบ่ อีหล่ะเว้าไทยเป็นบ่
ไม่
ไม่
นี่ลูกบีบี
ที่หลาตรวจของผมนะลูก
อะไรนะ
นี่ลูกบีบี
อ๋อ
อ่า
หนูเว้าลาวเป็นบ่ สิเถียงเรื่องในรถของยายสิรถ
แปดสี่ก็ซื้อผู้ใด
ในลูกคนไทย
ฮะ
ในลูกคนไทย
อารมณ์คงคายอะไร
เป็นคนไทยพี่หวอ
อยู่ไหนอ่ะ
พี่
มีไหม
เจ้าไปคุณก่อน
ไม่
แม่ถึงพะเยาแล้วแม่โทรมา แม่แอนโทรมาหาลูกหลับ
ไม่หล่นไม่หล่น
เออเออว่าลูกหลับพอดีไงทีนี้พอลูกหลับปุ๊บ
เอาเร็วดูดูสิ
แม่โทรมา อย่าเพิ่งดูค่ะเดี๋ยวยายจะให้ดูอยู่ให้หนูอาบน้ำก่อน
นี่ว่าไม่ได้ผล
อุ้ย อุ้ยอุ้ยยายทำให้ยายทำให้
เอามีนี่นะ
ยายทำให้แป๊บนึง
ตัวเล็กสอนว่า
กินอันนี้กินอันนี้
สองเก้า
อ่าแล้วยายทำให้แป๊บหนึ่งนะ
เออมันมาบ่มีคนถือ ของผู้ใดผู้ของอีหนึ่งของใคร
แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวยายทำให้
อยู่แล้วล่ะค่อยๆไป
แต่ก็คือไฟแสน
เออพ่อที่สองมันโตก็
แต่ที่ตอนที่ไฟ
ยายทำให้ อะไรอะลูก
พี
ไม่กินแบบนี้เนี่ย
พริกอยู่ไหน
เนี่ย
<laughs> พริกเพาะพริกพริกอยู่ในขวดนมเพราะว่าเพชรกินไอ้นั่นไง
อ๋อ
เพชรกินแหนมไง
ต้องเพชรกินแหนม
น้องเพชรกินแหนมทีนี้มันก็เลยอยู่ในขวดนมเนี่ย เผ็ดเหรอคะ ดูดเลยค่ะไม่เป็นไรหรอก
อยู่ได้นะ อยู่ได้นะตามไปนะ
บ่าวคนนี้สาวผู้หาย
เท้าของอะไรตัว
พ่อกำลังไลฟ์ขายชมพูหนูไปช่วยเพชรพลอยหนูไปช่วยเพชรพลอย
เออไปดอก
เอา พ่อไลฟ์สดอยู่เหรอคะ จะให้ยายลงไลฟ์ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ไม่มันตั้งแต่สุดท้ายเลย
ไป
เนี่ยละครแบบสุด
อ๋อ
โอ้ยชมพู
เอาไปใกล้ก็ได้
เจ้าเจ้าขายโฆษณาขายดิ
อืม
กระดอกขวดหนึ่ง
ชมพูผมคันเลย
เออนั่นแหละ ประมาณประดอกขวดหนึ่ง
มันสิง่ายเข้าตาเด้
จะเอามันมันล้มแล้วห้างไงออกขี้ซ้ายขึ้นใส่
เข้าตาเด้นะ ตาที่บอด
เอาเพชรเหลี่ยมซ้ายของรัง
บ่เห็นหูแม่แอนดิว่าสิดินเข้าตา
หนูมากินก่อนนะลูกค่อยไปเล่นนะ มันจะมันทรายจะโดนขนมอ่ะ หนูนะอ่ะพี่พลอยเพชรมาแล้วน่ะ ล้างมือนะลูกโอ้โหล้างตูดให้ด้วยยายนางแก้เก่งให้เลยยายนาง
นี่ อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ยมันเข้าแยมตัวนี้
ใครจะไปเก็บมะขาม
ไปแล้วตาคนได้เก็บมะขามแล้ว
เก็บมะขามไหม
เก็บมะขามด้วยกันเร็ว
เก็บมะขามไป
วันนี้คุณพ่อเล่นอยู่ ปากแซงปากแซงคืออะไรอุบลเหรอคะ
นี่
ดูทุกวันค่ะ
ล้างมือหรือยัง
ว่าไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ล้างมือหรือยัง
ว่าไปเราของไว้แห้งนี่เพิ่งไปหา
อร่อยนะสาหร่าย
ไปไป มาใส่กางเกงใหม่ไปเก็บมะขาม
What candy?
ไป
What candy?
อย่าเพิ่งเดินมานะอย่าเพิ่งเดินมานะ
สามกวางกวางกว้าง
ไว้
จิ้มลงไปวัน
บ่ยังไง
ไม่ได้นอนออกมาแรง
เอาเนี้ยไปให้น้องหน่อย
เฮ้ยกวางจิ้ม
คนให้น้องหน่อยยายนางใส่ให้
บ่แล้ว บ่แล้วบ่แล้วไง กวางไงอยู่พุ่น
มันโลนเหรอตัวนี้เนาะ
โดนมันแล้วตีได้ทั้งมันทางก็เสีย ก็ถ้าตีอ้อมไปเรื่อย
ขอบคุณค่ะ
อืม
ย่านเอาว่าทันย่านเฮ็ดว่าทันเฮ็ดบ่เฮ็ดหลาย
ค่อยตี
ก็ค่อยเฮ็ดเอา เฮ็ดลงหลายแล้วก็เฮ็ดว่าทัน
แม่ก็นั่งปอกเรียนอยู่ถ้ากันมานั่งปอก
ไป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  ไปนี่จะไปเอง ไปนากับ
เอาเกมขุนใหม่นะยายนาง
ค่ะ
เอาเกมขุนใหม่นะ
ค่ะ
สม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 นำนา
ไปก่อน
ตาเล่ขับแล้วตาเล่ไปแล้ว
ไปที่นี้อุ้มอุ้ม
ดูดิตาเล่ไปแล้ว อืม ตาเล่ไปนาแล้วไปแล้ว <laughs> ทวดเข้ามาไหมทวด
ดีใจ
อุ้ย
ฮะ
ดีใจมาก
ดีใจ
อืม
กี่ยากไร
ดูไม่ได้หนูจะเพิ่งเดินมานะ
อยากปรับอยากเกตอยากยังก็เฮ็ดได้มัน
เพิ่งเดินมานะ
หอดพอไงเนาะ
อืม
มันสิเห็นอยู่ดอกมันไปนั่งเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
จะบอกอยู่ว่าอะไร เอาไป
ถ้าฝนมานะ
แต่บอกอยู่กัน โอเค
เขามาเอาถุงปุ๋ยไปใส่ถุงเพิ่นมา
อะไร ไปเก็บเอา
หนูเบิ่งบักทันกินเนี่ยหนูบักทันเสีย
โอ้โหสองกล่องมันโฮมก็ยังเข้าไปเก็บ
ใส่รองเท้าก่อน
มันท่านในโฮม
มันร้อน
รองเท้าหนูอยู่นี่ อุ้ยจ๋า
จับฟังอะไร
โอ้ยายนาง
เอานะ
เอาไปไว้ที่เดิมลูกไปเอาไว้ที่เดิมนะ
หนูรัก
หนูรักป้ามันตัวเล็กเกินไปมันไม่ตักทิ้งหมดแล้วเหรอ
ไหน
ยายเอ้ยอย่าเห็นปลาฉันแล้วทีนี้
เอาปล่อยไว้เวลามันกิน
เห็นเก่งขาสันบ่
เห็นกินไง
นาง
ไม่เอาไง
เก่งขาสันหอยอยู่ไม่แขนนั่น
ฮะ
เออเจ้าอย่างมากเอามาโลดเออนั่นแหละเออ ตักปลาคอยมุนเล่ๆแล้วเจ้าพาไปเบิ้งสิ
โอ้ยคนซองเบิ่งยังเห็นเนาะ
อ๋อเห็นเราบ่แล้วขันออกแล้วไปเอาขันออกสิตักปลาคอย
มาค่ะมา ไปน้องพลอยกับยายแตน มาน้องเพชรมายายจะพาไปเก็บมะขาม
ไปเก็บมะขามไปเก็บมะขาม
ไม่พาไม่ได้ ทวดก็จะไปไม่มีใครอยู่บนบ้าน ถ้าฝนก็จะไปนาแล้วตาลี่
สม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 น้ำหน้าบ่ฮ้อนแดดบ่จ้าบ่เขาห่มบ่ <laughs> เอาขนมไม่ให้ทวดกินไหม
ไปไปเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ไม่ได้กินค่ะ
ไป
หนูอยากกินค่ะมาเอามาเอามายายใส่ให้
ฉุบฉุบข้างนอกได้
รองเท้ามา
ไปบอกยายแตนหนูคิดถึงป้าไปบอกยายแตนเลย
หนูคิดถึงคิดถึงปลาอะไรอ่ะ หนูคิดถึงปลาอะไรหนูไปคิดถึงปลาไม่ได้ ปลาเขาอยู่ในอ่างของเขาดีๆหนูจะไปคิดถึงเขาไม่ได้รู้เปล่า
หนู ผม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 
สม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 น้ำหน้า
ผมผมผม
ต้องเป็นบ้าฮักเขาเอง ฮักอีหลีอลอ นอนขึ้นต่อแต่เขา รู้ต้นเฮาบ่าวบอ อย่าไปแย่งลูกเอาใหม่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  น้ำเฮียซะเนาะ
อะไร
มาตกลกชนล้นเราเด้เพิ่นเนี่ย เอ๊
เอ๊ เอ๊ ยา
ก่อนขึ้นถนนบ่
เ
เริ่มยังไงเนี่ยปวดเลย
มันร้อนแดดเลย
ไปตอนมันแดดอ่อนไม่ต้องไปนะ แดดอ่อนก่อน
เอาลูกอ่ะเอาเอาลูกอ่ะ เหม็นครับไข่กินไข่มือเศร้านี่ซี่น้อยหุ่น
อ้าวมี รองเท้าหายไปไหนอ่ะ
จ้ากินสองคน
อ่า ถือคู่ละสองหน่วย
คนละสองเลย
กินหลายแท้
ตรวจมานั่งนี่ก่อนแล้วตอนเย็นค่อยไปมันแดดร้อนอยู่
อะไรคะ อ๋อ อ๋อทวดโบกมือบายบายเหรอ
โอ้ยบักขามกูจังไหนจังเฮียหลายแท้
ตื่นแล้วค่ะมา มามาเป่าเป่าเป่ามามา บ่ได้บ่
บ่
ฮะ
เออ
หนึ่งเก้า
เขาซื้อเก่าหลายหลาย
นั่นเราฝันว่าเลขหนึ่งเก้า ว่าอยู่เรียกบ่มีเลย
ยังมาคันเลขเขาอันตัวไหนเขาซื้อขึ้นโลก
เลขออกหนึ่งเก้า
อาจับ เด็ก
บ่หมานเลยพี่น้อง
หมาแน่พี่น้อง
บ่หมานเลยพี่น้อง
วันไหนแน่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยบ่หมานหรอก
สวยมากเลยมันบอก
บ่หมานเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่หมานดอก
อันนี้เป็นชื่อฉลับให้น้อง
อ๋อนี่เป็นของแม่ไงของแม่แอนอยู่
ยึดได้นี่นี้จะไม่บอกขามโอ๊ย
ใบ อ่า
มันไหลอยู่ล้างมาปัดที่ในนั้น
รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ถ่ายนี่
เดี๋ยวไป จะไปกิน
กินข้าวกับไข่ต้มของโปรดแมนค่ะ อืมต่ำโทรศัพท์ข่อยนะโทรศัพท์ข่อยอยู่หันเลย
ไม่ต้องดูสับเลยซะเลย
โอ้ยอย่าต่ำข่อยเด้อ
มันแดดอีหล่ะมันแดด
ยังไม่ต้องดูสับเลย
มันแดดมันแดด
นั่งเฉยๆอยู่ตกบันไดอยู่
ก็เก่งไร อืมเอาครึ่งเอาครึ่งเอาครึ่งมา
อ้า
อื่นกับบ่อื่นมานางแง่กันนี่มันเนี่ยเอา
บ่ได้กินขนมเลย
ผู้ใดแม่ ผู้ใดบ่กินขนมแม่
มือเขาจุงคอหนึ่งคอยคอย คอยคอย
อร่อยเนาะ สาหร่ายอร่อยเลยรสดั้งเดิมเนี่ยอร่อยมากเลยอะ โนริเหรอ
มันใหม่มันกรอบ
โอเค
ไม่มันมีรสคลาสสิกมัน
โอ้ย
ไปตำป้าสมัยแซ่บจัดกันทะเล
มีรส
แต่เป็ดไร้ก็กินเลย
ข่อยก็อยากอยู่แต่ข่อยบ่มีหมู่
โอ้ตัวซื้อเข้าไปเนี่ย
หนูไม่มีพริกน่ะ
ใครเหมือดไปเหรอ
ไป
หนูไม่มีพริก
เราลองถามมันมา
ก๋วยเตี๋ยวเหมือดไปเหรอ
ยังยังยังไปกินอยู่
เหรอ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมอ่ะ
เขาแหละเดี๋ยวแค่ใช่ไหม
กินก๋วยเตี๋ยวไหมหนู
อืม
หรือยายสั่งให้สิสั่งหมดยังไหนดูสิ
อืม ไม่แกสองแสนใช่ไหม
อืม
ฮาบายแสนใช่ไหม ฮาลาหัวแค่ใช่ไหม
อืม
เฮ้ยใครพูดนะ
มันขาย ปูป่าสามพัน
แสนบูอยากกินอันนี้ค่ะ
กินกิน
ไม่เพชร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 กระปังมันหักแล้วอ่ะ
อะไรนะลูก
อยากกิน
อย่ากินนะลูก
อยู่กันยาย
โอ้ยแดงกับเฝ้าเนาะไอ้แดง
มือกระเตย
แดงกับเฝ้าเจ้าเนาะ
แลมอน เอออืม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 
อะไรคะ ไม่เอายายไม่กินยายอิ่มแล้วเอาขนมมาให้ยายกินนะไม่ไหว เอายังไม่รับโทรศัพท์เลย
ให้อีจะกิน
เมื่อว่าที่ว่า
อีจะไปเลย
แต่ว่าปรากฏเห็นคนซื้อสองเก้าสักที แต่มันไม่ได้ตัดเนาะปัด
สวัสดีค่ะ
เหมือนลงไปมากินกิน
ไอ้กี้เอวกูบ่ลงคักที่สู ไปนอนโรงพยาบาลนี่ล่ะ
เอาเนาะ เอา
จ้าให้งอมคักกว่านั้น
ไม่รับ
เอาน้ำมัน
ใครอ่ะ
ไม่รับเลย
ใครอ่ะ
อ่านะจอย
ไหนจ้าจอยอ่ะ
จอยไม่รับโทรศัพท์แม่เลยยายเลย จะสั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้หนูไง
นี่ขายของเก่าขายของนี่ ก่อนมาส่งซอย
หืมหวยออกเลขอะไรเหรอครับ เพราะไงนี่ได้จักใบนี่
ไหนอยากไป
สี่แปดโอ้เราได้
น้ำ น้ำอยู่อยู่ตลาด
ได้อะไรอ่ะ
เราได้หวย
ร้อยหนึ่ง
เออ
หมู
ปาน้ำไปที่แตก
หมูแดง
หมูเด้งเหรอ
ที่แล้วหมูไปยัง
แล้วก็ขี้พวกหมูแดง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 
นี่เออหมูเนี่ยมากินประจำ
หนึ่งเจ็ดสี่เหรอหนึ่งเจ็ดสี่หกสองเก้า
แล้วจะสีสีแดงแดง โอ้โหแรงแรงแรง
เก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าห้า
ลุยห
สี่ศูนย์แปด
แดง แดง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 เอ๊ะจีก็จะก็แต่
ศูนย์สี่ นะทำอะไรเอาหนูเด้ง
แดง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 
อ๋อหมูเด้งกับหนูเนี่ยนะ <laughs> เหรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ มันจะจีหมูแดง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 
เด้ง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  เด้ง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  เด้งเด้งดับ
แดงแดงแดงมีอันนี้มีอันนี้ด้วย
แล้วมีไส้ด้วยเหรอคะแดงไปแดงแดงแดงไปไปแดงไปเร็วออกไป
ไป
ออกไป ไป
ไป
ไม่กินมันไม่ยอมกินไปกินแล้วไปออกไป
ไปไป
ไป ไป
ไป
แดง
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรกะตีเดี๋ยวเพชรกะตี
ว่ายใคร เอาอะไร
เมาเดือนนี้สาวผู้หาย
ผู้ให
เฝ้าน้ำอายอายบอกมองสิ
ห้า
ไงบอกเกาะ
ไป
จมยังเกาะ
สมคนหา
ฮะ สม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 
โอ้น้ำโหดบักพริกนะสู
น้ำหน้า ต้องเป็นบ้า
เอาอ้อแอ
หักเอง หักอีหลี อีโล นอนคือต่อแต่เขา รู้ตนเฮาเบาบอ เฮ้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 
ถ้าฝนนี่แค่น้อยจะสิบแปด เพราะว่ามันไม่ลมไม่มีเสียง
มันกล้วยออกหรือกล้วยอะไรนี่
ไปหอม
ฮะ
ไปหอมมามาได้ยันน่ะล่ะ
มันงามแท้
เออ ไปหอมไข่น่ะ ไปหอมท้อง
ดีค่ะน้องเพชรน้องพลอย
ไปหอมท้องไปบนหอมปลูก
ตากับออนซอน แฟน
สีเขียวงามมีเมียเขียวไง
แดง
ค่ะจ้า
จะมากินแล้ว
มากินอีกแล้วเหรอ
มันน้ำมันเร็ว
ให้มากิน
นัวอีกไหมนี่ลูก
จริงเหรอ
ค่ะ
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่
ป้ากินสาหร่ายถุงหนึ่งก็สิเมดเลย อันนี้คุณยายต้อยส่งมาให้หนูนะเนี่ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยายต้อยนะคะไหม
มันแก่ไปกินจับ
หนูชอบกินสาหร่าย แมนบ่ไปใส่
นะ
อาบน้ำให้แล้วบอกให้เขาดมมาได้เลย อาบน้ำให้มาแล้ว
หมูก็ไป
พ่อแคน
ขนมไม้กล้วยกินก็กินหมดอะไร
คนนา ฮาบาบักไข่โลแฮ
ได้กินได้
อ่า
อิลิกุเลลอฮาฮาปาปะจะปี
<laughs>
เสียงอีก
ได้ทำน้องอยู่แต่ว่าบ่ได้เนี่ย
เขาก็ลบมันเดินนัว
เอาหนูลองไงหนูลองกันนะ
ผมผมผมอ่า
เอานี่ดีปี
แบบแบบ ก็ต้องเอ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ เออเออ
ข้าวลีล้อล้อทำไม
อาจารย์
เออลีลีรอรอ <laughs> จ้า
อาจารย์หนูอยากกินขาลายอ่ะ
รอ รอปีปี
อยากกินขาลายทางเดียว
เขาร้องอย่างนั้นเหรอ
<laughs> อะไรนะลูกอีกคำเดียว
อยากกินขาลาย
มายายปอกให้
ตรงผมผม
โอ้ยอย่าทุบสิ
อย่าทุ่งที
สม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 นำหน้า
แล้วไม่เป็นถึงล่างนั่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 ง
ตอนนี้ไปเบิ่ง
มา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 
หล่อน
บักโมอยู่เนี่ย
มา
เอาลูกอ่ะ
หลายมือแล้วไปเบิ่ง
คืออากาศดี
เขาทำแต่
หอยจอกกระจาพร้อมบุญเอา
ใครทำ
หอยจอก เนี่ย ตอนไปเบิ่งอยู่บ้านอยู่หาใบไป
อืม
หนูไม่กินหนูอย่าทำสิ น้องเพชรน้องเพชรอย่าทำเล่น ใช่ค่ะ
กายุโคกนั่นหลายเนาะ
ของกินของอะไรนะไม่ได้ลูกมันต้องกินหนูอย่ามาเอาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้ยเนี่ย ที่เขาไปนะที่มัน
มันบาปนะรู้ไหม
เห็นบนของเขาของน้ำ
เออ
ไม่อยากก็บอกยายแกให้
มันโคกไงแม่
มันความกายอยู่หรอก
มันก็สิไข่หันมันก็สิบ่หัน
คอแห้ง คอแห้งละคอแห้งเป็นพงแม่ชมยงละขอน้ำกินหน่อย
ขอกินขอกินหน่อย
น้ำไม่มันก็ไม่ดีเออ
เขาสิเขา
ขอน้ำสิบห้าดีกรี
เขาน้ำไหนแข็ง
ขอขอรับกินหน่อย
เขาสิเขาน้ำไหน
อาจารย์ขอรับกินหน่อย้
แม่เอ ยเขากินนมแล้วเขาก็กินข้าวก็กินเป็นบางอย่าง
นี่
อืมทำนี้ต้มยำไก่หรือว่าต้มยำป่าต้มอีหยังสิกินน้ำมั้งสิ
จะได้อยากกินน้ำอ่ะ ไม่จะอยาก
คอแห้งคอแห้งเป็นพงแม่ชมยงขอน้ำกินหน่อย
ขอจำกินหน่อย
น้ำน้ำน้ำยี่ห้อนี้ฉันก็ไม่เอา
ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
ฉันขอน้ำเหล้าสิบห้าดีกรี เอา
น้องไม่สบาย
น้องไม่สบายหรอก
น้องเป็นไข้น้องไม่สบาย
อ่าอย่าดึงอย่างนั้นสิลูก
เออ
ก็ให้น้องให้พี่กินก่อนไงน้องคือ อย่าเพิ่งไปดึงออกจากปากไม่ไม่ไม่มันจะหลุด
นี่เดี๋ยวไปกินปาดนะ ไป
อ่ะโอเค
อื
แกจะกินข้าวเที่ยงไป
ม
กินข้าวเที่ยงไป
แล้ว บักข้าวตัวนี้จังได๋
นั่นแหละออกไปล้างวง
เม็นฝักอะไรจะชักเนี่ย
ลำวงมาลอยกระทงแห่
อ๋อ
ลำวงมาลอยกระทงแห่ลำวงมาลอยกระทงแห่
มันต้มเฮ็ดเรา
บุญจะส่ง
ตัดมันแล้ว
ให้ช่วยมืองาน
บุญจะส่งอะไร
แกใหญ่กว่านี้เนาะ
เดินเหม็นเหม็นบักไอ้แดง
แดงแดงไปมันเหม็นเขาเหม็นปากเธอไป
อืม
ถอย
แต่ว่างานกระสอบดอกที่ชุมคนไม่กินด้วย
ลองไหมกันนะลองเพลงไหมกันนะ วันเพ็ญ
ลำวง ขีบจะชักน้ำจะนองเจนตาดี
น้ ไง
ตาจริง
ใจ
จะเล็ก
สนุกกันจริงวันลอย
เลยกระทงจะลง
เอาลองสิลองเอา
ลอยลอยกระทง
อ่ะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกัน
ลอยกันแล้ว
เชิญน้องแก้วออกมา
พอหน่อยนะ หัวลังลังเวิร์
ลำวงวันลอยกระทง
ลอยกระทง
ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งละให้เราสุขใจบุญจะส่งละให้เราสุข
ใจ และ ใจ
โอเค
ใจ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 
เก่งมาก เออใจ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 
ใจ ใจ
ใจ
ใจ
ได้แต่วิชานาฏศิลป์อะไรอยู่นะไม่ใช่แต่น
ถ้าคณิตกับอังกฤษว่าอะไร
คณิตกับอังกฤษต้องไปหาครูอื่นครูนาฏศิลป์ต้องอยู่นะไม่ใช่แตนครูแตนสอนท่าเต้นอย่างเดียวเมื่อคืนนี่มุกเจ้าเห็นบ่เขาเสียวแสตีมุกข่อยกับไม่ใช่นางเขาว่ามุกข่อยเต้นบ่ได้
ไม่เดียวอยู่ไหนพี่หนึ่งพี่หนึ่งปะนะ
เจ็บไหม
ป้าเปอร์เซ็นต์พอเปลี่ยน
ครูจะเก่งใจนะ
พี่หนึ่งไม้เดียวอยู่ไหน
เออคุณครู
พี่หนึ่งคุณครู
ผมน่าดูครูควรนอนก่อนนะ
เพิ่นก็เป็นผู้สอนผู้ปล่อยกับพี่หนึ่ง
ไม่เลยค่ะ
ไปกับพี่เอปเต้นได้บ่
ไม่ถูกหวยเลย
ไปได้เต้นบ่เป็นพี่หนึ่งไม้เดียวอยู่ไหน
ไม่เยอะ
เอามานี่
เดี๋ยวขาผู้ปล่อย
เอาไม่ต้องแย่งกัน
เดี๋ยวแม่จะมา
อ่ะหักครึ่งอ่ะหักครึ่ง
เอาแค่เดียวเหรอ
เงินนิดเดียวเอาใหม่ โอ้ นี่ไง
เด็กอ้อนยังเก็บไปหรอกเนาะ
แม่
กินบอก
แม่เสียงง่ายๆเด้อล่ะแม่แม่จ๋า เอิ้นม่วนหลายเอิ้นแม่นะ
ใจใจใจ
เอิ้นดูเทียอะไร กูก็ขึ้นไปขึ้นมากูก็ได้ตุน แบบนี้แม่
เป็นอะไร
แม่จ๋า แม่ จ๋า
แม่แต่หนูอยากให้เพื่อป่าบอลน่ะ
มาเบาม่วนเบากินเลยทีนี้ อีหลา
นี่ไหนอะลูก
อยากให้
มึงเป็นลูกผู้ใด
เชื่อป่ะ
หนูอยากเชื่อป่าบอล
มึงยังมาแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่กูได้มา
ป่ามอนคืออะไรอะลูก
หนูอยากเชื่อป่าบอล
มันเป็นยังไงนะ
เกือบเกือบมาเกือบบอล
ที่ไหนเหรอวะ
ที่ว่าแม่เนาะ
ที่มาส่งว่าความถูก
ที่ว่า
มันอยากให้รู้สึกเป็นสุขแบบ
แม่
หรอ
เรียกเนี่ย
อยากให้ชุดป่าบอลน่ะ
พูดกัน
หรอ
รักป่าบอลมาก
มี มีด้วยเหรอลูก
แม่ แม่แม่จ๋า
เรียกป่าบอล เด็กที่มามอง
กินมาหมอ
แดง
จ้า
หนูอยากดูโทรศัพท์
วายดูต้องไปล้างมือไป ล้างมือก๊อกน้ำตรงเนี้ยไปเปิดก๊อกน้ำตรงเนี้ยล้างอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ล้างให้ออกให้หมด
แม่แตงคะแม่แตงอยากดูโทรศัพท์
ขา ไปล้างมือให้เรียบร้อยค่ะ
โอเค
<laughs> ได้เวลาเขาจะดูโทรศัพท์แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะไม่ได้ดูวันนี้ แต่ถ้ามาอยู่ จะดูน้อย อ่ะอย่าเปิดแรงนะเบาๆนะ โอ้มันติดสองเคียงสิเคียงหนึ่งนี่ใส่ เคียงหนึ่งนี่ใส่เนาะตะเลียวโทรศัพท์ไปนะลำสิ
อืม ป้าเอิญแต่แม่ยาย ป้าบ่ได้เอิญไปแต่คน โจทย์ให้ป้าสู
อืม
ป้าสูเอิญ
เข่าโยกเข่าโยก เข่าอยู่จ้า
เอ
จ้า เสร็จได้ยัง เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยหนูใส่รองเท้าหนูจะไปเก็บมะขามให้ยายทวดเหรอแล้วหนูนั่งตรงนั้นนะคะ ไหนไหนในวิธีดูมือซิเอาเช็ดปากด้วยเอากระดาษทิชชู่เช็ดค่ะ ทิชชู่เช็ดนะคะอ่าเช็ดเช็ดดึงออกมา เช็ดปากไหนดูยายดูซิยายตรวจความเรียบร้อยซิ โอ้โหมีแต่สาหร่ายเต็มหน้าเลย <laughs> สะอาดหรือยังไหนดูซิเอามือออกมาแบให้คุณครูดูซิ แบมือออกมา ไหน ข้างหลังข้างหลังด้วย
พระประตูลูกกูว่าอยู่ใจ
อ๋อ ปฏิบอกวางไหนเนาะ ไหนคะไหนข้างหลังเออข้างหลังอย่างนี้
เขาอยากใจลูกไปเขาขอเขาอยู่เฮียน
หลังมือค่ะไม่ใช่หลังคนหลังมือค่ะ
ยังไงกับบ่จักว่าอยู่หั่น
<laughs> สะอาดหรือยังคะ
อะไรค่ะ
เอาประมาณ
สะอาดแล้วค่ะหนูอยากดูโทรศัพท์เหรอคะ
มาที่
พี่น้องเอ้ยขอสิได้วางโทรศัพท์เลย
พี่น้องเอ้ยไปลอยใคร
<laughs> มื้อเช้านี้น้องเพชรวางไหนก็ไล่ไล่สดไหมพี่น้อง
เออเออ
เออวางก็ได้เอาวางก็ได้เอาเอิ้นก็ได้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องไหมจะวางไหน
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมอันนั่งอยู่ผู้เดียวแล้วบอกสิล่ะพี่น้องเอ้ย อันแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยพะนะ เอา โอเคนะคะเดี๋ยวจะปิด อันนี้แล้วให้เด็กเล่นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะโทรศัพท์เขาจะได้คนละเครื่องหวัดดีก่อนเอาหวัดดีก่อนสวัสดีก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ พูดตามยายด้วย
แล้วก็กินน้ำกันนะ
เดี๋ยวหนูดูโทรศัพท์ก่อนนะคะ
หนูโดดมาคนนะคะ
รักนะคะ
นะคะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊จุ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำยังไง
สวัสดีค่ะ
อ่าอย่างนั้นแหละ
พูดเอ๋
เอ็นออลดีจะทอนก่อน ลองให้เพื่อนฟังก่อนยังสิปิดโทรศัพท์
แอ
เอ็ด
นออตเดนอนนิ่มหยิบเมือขอนเย็นอยากกากักแบบล็อกแค่นอนแกงก็ใจใหญ่ลำทู ลำจาไม่มัก
เดินตามความฝัน
หน้าบ้านนี่นะ
ด้วยใจหมาย
เจ็
มุ่ง
เออ
ขอวอน
เออ
ความสูงโปรด
เออเตา
อีลา
เนเด
อ่าขอบคุณนะคะ